ถ้าพันธุขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ นึกเลย เลขบ้าน หลักๆเลยบ้าน นะครับเลขที่บ้านเลยนะครับมันจะมี3ตัวมีกี่ตัวไปดูดีอ่ะ ไปตามด้วยนะครับเลขรถ มีกี่คันโดยเฉพาะมันจะมีอยู่คันหนึ่งแล้วกันอย่างนี้ในนั้นน่ะมันอาจจะมีเลขที่เป็นดาวเป็นเลขนำโชคของเราประจำตัวมันจะออกบ่อย นะครับ ถ้าตามก็คือไปตามมานะครับ2อย่างนะเลขบ้านเลขรถนะก็คือพันธุทั้งหมดนะครับคือทรัพย์สินอะไรก็ตามที่อยู่ในปกครองการดูแลของเราทั้งหมด2นะครับพันธุที่เป็นคนบุคคล เห็นไหมก็คือเรื่องของอันนี้เน้นหนักเป็นเรื่องของบุคคลที่มีอายุมากกว่าในบ้าน พ่อแม่ ปู่ย่าตายายป้าอะไรก็ตามคนที่มีอายุมากกว่านะครับแต่เนี้ยไพ่มันขึ้นมาเนี่ย นะครับมันให้ผมรู้สึกว่า ได้หมด เอาเป็นว่า สุภะของคุณเนี่ยหรือโชคลาภของคุณเนี่ยของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะงวดนี้ถ้าจะมีโชคนะผมให้ 80% เพราะว่าอะไร ตัวนี้มันขึ้นมา ผมให้ 80% นะ ดูภาพไพ่คุณภาพมันขึ้นมาแบบนี้ก็คือเตรียมเฮนะครับแต่นี้คือการพลาดให้กระจายความเสี่ยงก็คือว่าเลขแม่งอะไรที่เกี่ยวในบ้านเราทั้งหมดนะ เอามาเป็นแนวทางได้หมดเลยนะครับเลขลูกหลานก็ได้เห็นไหมบางทีเด็กบอก คนในบ้านบอกเงี้ยหรือเลข เกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยบางทีไม่ต้องเอาเลขอายุนะบางทีเขาไป พ่อแม่ใครเป็นคอหวยบางทีเขาไปได้เลขมาแล้วเขามาบอกลูกมาบอกหลานเนี่ย ก็สามารถเอามาเป็นแนวทางได้นะครับผมให้ 80% นะครับ80ถึงเยอะนะเพราะว่าถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนวันพุธนะสุภะคือความสุขความสมหวังเนาะสิ่งที่ได้สิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของพรุ่งนี้นะครับจะมาจากพันธุนะครับเลขบ้านเลขรถและหรือเลขที่เกี่ยวกับคนในบ้านทั้งหมดนะครับจะนำพามาซึ่ง ความเฮในวันพรุ่งนี้